ออทุกคนแต่วันนี้อยากจะมาแบบพูดถึงพี่ออมด้วยนิดนึงคือพวกเรา member ก็ไม่ได้มีใครรู้มาก่อนใช่ไหมพอพี่ออมพูดมาก็ตกใจนิดหน่อยเราก็รู้ใช่ไหมล่ะว่าสัญญาพี่ออมจะหมด จะหมดแล้ว เอาจริงเหมือนจะเตรียมใจแล้ว แต่ว่าก็เตรียมใจไม่ได้อยู่ดี ก็เลยแอบตกใจ คือเหมือนแบบตอนฮิซาชิบุริโนริปเกาะใช่ปะตอนอัลบั้มที่สองเขาประกาศเซมอะคือหนูอะไม่ติดใช่ไหมพี่ออมก็ยังมาพูดกับหนูเลยว่าแบบเออไว้แบบ พี่จะรอแบบว่าให้เราแบบว่าได้กลับมาติดเซมด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย ก็ดีใจที่เพื่อนๆติดใช่ไหมแต่ก็แอบเศร้าที่แบบเออ หนูไม่ได้ติดด้วยอะไรอย่างนี้ เออหนูก็ยังอยากที่จะรอวันที่จะได้กลับมาติดเซมกับพี่ออมอยู่อะไรอย่างงี้ใช่ไหมล่ะ เออ ก็เลยแบบแอบเศร้าว่าเฮ้ยยังไม่ทันมีโอกาสเลยอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็คิดไปคิดมาก็ยังโชคดีที่เรามีเพลงดาเดกาโนอิจิบังไอชิเตรุอยู่ใช่ พี่ออมก็ทำหน้าที่ของตัวเองมาได้ดีตลอดอะไรอย่างงี้ใช่ไหมล่ะ ถึงเวลาที่เหมาะสมที่พี่ออมคิดก็ยอมรับแล้วก็ยินดีด้วยกับ เส้นทางที่พี่ออมตัดสินใจเลือกค่ะ